สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กมีรถยนต์7ที่นั่งนะครับรุ่นตัวท็อปเลยนะครับกับเจ้า Everest Sport 6AT นะครับคันนี้ความพิเศษของเขาคือบวกแพ็กเกจเข้ามานะครับหรือว่าแพ็ค64 นั่นเองนะครับตัวนี้ระบบเต็มคันเลยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเรียกว่าหล่อและก็ดูเท่มากๆนะครับก่อนจะรับชมรอบคันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับตัวนี้น่าใช้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเอง แต่ได้ระบบความปลอดภัยมาครบคันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับ มีการติดตั้งนะครับ ตัวหนังสือ Everest นะครับ ตัวนี้ได้มาแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นของ Victor นะ ไฟ LED นะครับ3ดวงนะครับ พร้อมกับม้าสีทองนะครับ ไม่พอเท่านั้น มีการติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์นะครับ2เส้น สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ ไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับ หรือว่าติดตั้งในส่วนของกระจังหน้ามาแล้วนะ อันนี้เป็นไฟหรี่แบบ LED ด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับ multi reflector นะครับ LED นะ มีไฟ daytime นะครับส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกัน มีการติดตั้งชุดครอบนะครับ เป็นชุดสีดำเงานะครับ เรียกว่าทำสีพิเศษนั่นเอง ปกติเดิมที่เนี่ยเราจะเห็นเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้จัดให้เป็นสีพิเศษเลยจะได้เหมือนกับตัวแพนด้าเลยนะครับอ่ะ กล่องเรดาร์ได้กล่องเรดาร์มาแล้วนะครับ ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนน Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ครับ เตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับ กล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ตัวนี้ก็แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมีการติดตั้งในส่วนของชุดแต่งนะครับ Victor นะครับหรือกันชนหน้านั่นเองนะเป็นของ Victor ห่วงลากจูงนะครับใช้ได้ทั้ง 2 ห่วงเลยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกัน ด้านข้างตัวรถนะครับก็เป็นซุ้มล้อนะสีดำเงานะครับเป็นชุดเดียวกับ Victor เลยนะครับ ก็จะมี เลือกได้นะครับ ชอบซุ้มล้อแบบไหนบอกเลยว่า อยากจะให้มันแตกต่างจากชุดหน้าจัดให้นะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเบรกกันโคลงนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ได้โช้คอัพ 2.0 monotube มาแล้วด้วยนะครับ ส่วนแม็กนะครับมีการเปลี่ยนนะจากแม็กเดิมนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับขอบ 20 มีการเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับสีดำหล่อๆแบบนี้นะ แม็ก 20 เหมือนกันนะครับ จับคู่นะครับมากับยางดีซินติเลยนะครับ แก้มข้างตัวนี้เป็นยูโรไฟแล้วนะ ระบายความร้อนจากตัวเครื่องได้จริงนะครับ จะไม่มีตัวอะคริลิกคำว่าเทอร์โบแล้ว ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ส่วนกระจกในรุ่นนี้ที่ได้มานะครับ ก็เป็นไฟฟ้าด้วย พับไฟฟ้าแล้วก็ ปรับเลนไฟฟ้านะครับ มีกล้องนะครับที่กระจก มีระบบ blind spot นะครับ แล้วก็ไฟนะครับที่ข้างตัวรถนะครับ ในส่วนของคันนี้มีการติดตั้งหรือ wrap นะครับ เป็นสีดำนะ wrap หลังคามานะครับ ให้มันดูดำนะครับ ดูดุขึ้นนั่นเองนะ เบ้ารองนะครับ ชุดครอบเนี่ยใส่มาหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรือว่าเบ้ารองมือนะครับ ก็ติดตั้งให้แล้วเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับ นี่ก็ ทำความสะอาดง่ายนะครับ เพราะว่ากันลื่นด้วยนะครับทำความสะอาดง่าย ด้านหลังนะครับจะเป็นวัดลิงก์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ยึดเกาะถนนนะครับ เข้าโค้งนะให้นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ กันรอยนะครับใส่ให้ ฝาถังน้ำมันจุได้ถึง 80 ลิตรเลยนะครับ ในดีเซลนะ B7 B20 เติมได้เลย แล้วก็ Euro 5เนี่ยตัวนี้มี AdBlue แล้วนะครับ ระบบนะขจัดเขม่าวควันนั่นเองนะครับตัวนี้นะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟเบรกนะครับดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนนะอยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับ กระจกนะครับก็เป็นแบบไล่ฝ้าด้วยนะตัวนี้นะปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็นี่ไฟท้าย signature ของรุ่นนี้นะครับเอเวอเรสต์นะพร้อมกับติดตั้งนะในคำว่า Everest นะครับเป็นแบบมีไฟด้วยนะครับ กล้องมองหลังเนี่ยจะ sync กับหน้าจอ 12 นิ้วด้านในนะ มีโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับเซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะ บอกลูกค้าก่อนนะครับกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นของ Victor เลย ส่วนตัวท่อเนี่ยเลือกได้จะเป็นเลข 8 แบบนี้นะครับหรือว่าเป็นท่อคู่นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยยางอะไหล่ด้านล่างมีให้นะครับ เรียกว่าใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะ ชุดแต่งเนี่ยในรุ่นของ Everest หรือรถยนต์7ที่นั่งเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชุด Victor แบบนี้ ชุดแต่ง AKC นะครับหรือชุด Y นะ บอกเลยว่า ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจุกๆนะครับหรือว่าชุดแต่งหล่อๆรอบคันแบบนี้ยังไงนะครับ วันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 082 002 0511 นะครับ มีโปรเด็ดๆ โปรโดนๆให้ลูกค้าแน่นอน ยังไงวันนี้ฝากรถยนต์7ที่นั่ง Everest Sport บุกแพ็กกันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ